วันนี้ตัวเลขของผู้ป่วยโควิด -19 รายใหม่ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ 2,480 รายส่วนตัวเลขของผู้เสียชีวิตพุ่งไป 37 รายรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว 1,853 รายเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล 24,550 รายซึ่งมีอาการปอดอักเสบ 901 รายศูนย์ข้อมูลโควิด -19 เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ของประเทศไทยประจำวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม 2565 วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลรวม 2,480 รายค่ะเพิ่มขึ้นจากวันก่อนซึ่งเป็นผู้ป่วยในประเทศ 2,480 รายไม่มีผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศรวมผู้ป่วยสะสมตอนนี้ 4,586,550 รายสะสมเฉพาะตั้งแต่ 1 มกราคม 65 เป็นต้นมา 2,363,115 รายค่ะส่วนผู้เสียชีวิต 37 รายเพิ่มขึ้นจากวันก่อนรวมเสียชีวิตจากโควิด -19 ไปแล้ว 31,327 รายขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านได้วันนี้ 1,853 รายลดลงจากวันก่อนและน้อยกว่าผู้ป่วยรายใหม่รวมรักษาหายป่วยสะสมไปแล้ว 4,530,673 รายเฉพาะตั้งแต่ 1 มกราคม 65 เป็นต้นมา 2,362,179 รายเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล 24,550 รายซึ่งในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบ 901 รายค่ะสมคิดมองไร้เหตุผลการแก้รัฐธรรมนูญกลับไปใช้บัตรใบเดียวไม่ใช่ทางออกสูตรบัญชีรายชื่อคาดอีก2สัปดาห์น่าจะชัดเจนยื่นปปช.สอบรัฐมนตรีหลังซักฟอกซึ่งอาจมีถึง 4-5 คนนายสมคิดเชื้อคง สส.อุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานวิปฝ่ายค้านเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงความคืบหน้าในการยื่นเอาผิดรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และองค์กรอิสระอื่นๆนะคะว่าในเบื้องต้นฝ่ายกฎหมายกำลังยกร่างวางประเด็นเพื่อยื่นร้องต่อองค์กรที่เกี่ยวข้องซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนภายใน2สัปดาห์ค่ะโดยน่าจะมี 4-5 รายเป็นอย่างน้อยแต่จำนวนและข้อกล่าวหาที่ชัดเจนนั้นต้องรอฝ่ายกฎหมายกันอีกครั้งพร้อมกันนี้นายสมคิดยังกล่าวถึงกระแสข่าวการแก้รัฐธรรมนูญกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวค่ะว่าพอจะได้ยินมาบ้างจากหลายแหล่งแต่มองว่าหากผู้ใดคิดจะทำจริงคงเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเพราะการจะย้อนกลับไปที่เดิมเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาใช้บัตร2ใบยังไม่ทันได้ใช้แต่จะกลับไปใช้แบบเดิมมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาเป็นบัตร2ใบเกิดจากการพบข้อบกพร่องของการใช้บัตรใบเดียวดังนั้นไม่ควรคิดแก้ปัญหาเกี่ยวกับสูตรบัญชีรายชื่อด้วยการวนกลับไปที่เดิมแต่ควรคำนึงถึงหลักการของประชาธิปไตยที่แท้จริงสร้างกติกาที่เป็นสากลและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายน่าจะดีกว่าการพยายามหาทางออกเอาเปรียบคู่ต่อสู้และเอาเวลาไปคิดแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนน่าจะดีกว่า ต่อกันที่ประเด็นของฝีดาษลิงค่ะหมอยงยอมรับนะคะว่าฝีดาษลิงเป็นโรคที่ยากต่อการควบคุมน่าเป็นห่วงติดต่อจากสัตว์สู่คนกังวลอนาคตอาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะเพศชายศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ Facebook เรื่องของฝีดาษลิงค่ะโรคที่ยากต่อการควบคุมโดยบอกว่านับตั้งแต่การระบาดของโรคนอกทวีปแอฟริกาก็มีการกระจายเพิ่มขึ้นและก็มียอดของผู้ป่วยที่สูงขึ้นมาโดยตลอดยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงปัจจุบันตอนนี้นะคะมีผู้ป่วยมากกว่า 17,000 รายค่ะมากกว่า 75 ประเทศแต่ส่วนใหญ่ยังอยู่ในยุโรปและอเมริกาจึงเป็นที่น่าสังเกตว่าการรายงานตัวเลขของผู้ป่วยเข้าสู่องค์การอนามัยโลกจะไม่ยอมบอกเพศที่บอกเพศนะคะมีไม่ถึงครึ่งหนึ่งและก็เป็นในเพศชายสูงถึง98%มีแค่เพศหญิง1% เท่านั้นยังไม่มีผู้เสียชีวิตนอกแอฟริกาค่ะที่เสียชีวิตจะอยู่ที่ทวีปแอฟริกามีเพียง5รายค่ะการติดต่อนอกทวีปแอฟริกาเกี่ยวกับกิจกรรมทางเพศสัมพันธ์ส่วนใหญ่จะเป็นเพศเดียวกันเกือบ40%มีรอยโรคเกิดขึ้นที่อวัยวะเพศโรคนี้ยากต่อการควบคุมเพราะเมื่อเทียบกับ HIV ในระยะแรกเมื่อ 40 ปีก่อนการเริ่มต้นก็เป็นแบบเดียวกัน HIV จะไม่แสดงอาการของโรคในระยะแรกกว่าจะแสดงอาการก็คือแพร่กระจายติดต่อไปมากพอสมควรแล้วซึ่งฝีดาษลิงก็เช่นเดียวกันค่ะอาการส่วนใหญ่จะไม่มากเมื่อมีอาการไม่มากก็ยากต่อการควบคุมโดยเฉพาะบางรายอาจจะไม่มีอาการหรือมีตุ่มขึ้นเพียงเม็ด2เม็ดก็ได้แต่ข้อดีของฝีดาษลิงนะคะมีมากกว่า HIV ก็คือผู้ป่วยโรคนี้จะไม่เรื้อรังเป็นอยู่ประมาณ 2-4 อาทิตย์ก็หายขาดเป็นปกติและก็ไม่เป็นพาหะของโรคในอนาคตค่ะถ้าควบคุมไม่ได้การกระจายของโรคจะไม่อยู่เฉพาะแค่เพศชายเท่านั้นจะกระจายเข้าสู่คนใกล้ชิดเข้าสู่ระบบโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทำให้ควบคุมได้ค่อนข้างยากสิ่งที่น่าเป็นห่วงต่อไปนี้ก็คือแต่เดิมเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนโดยเฉพาะสัตว์จำพวกแทะอย่างเช่นหนูในแอฟริกาแต่ขณะนี้มีการติดต่อระหว่างคนสู่คนแล้วและต่อไปถ้าคนเอาเชื้อนี้ข้ามไปยังสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ท้องถิ่นเช่นหนูสัตว์จะเป็นพาหะอยู่ที่สัตว์ก็จะยิ่งยากต่อการควบคุมและการติดต่อจากสัตว์ข้ามมาสู่คนได้อีกเพราะฉะนั้นสัตว์ฟันแทะที่อยู่ในเมืองก็จะทำให้เกิดโรคประจำถิ่นที่ยากต่อการกำจัดและการควบคุมค่ะในขณะที่ชัชชาติวันนี้ก็พูดประเด็นของฝีดาษลิงเช่นกันนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ขอประชาชนอย่าตื่นตระหนกนายชัชชาติ สิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะวันนี้ไลฟ์สดในเพจชัชชาติ สิทธิพันธ์มาออกกำลังกายยามเช้าที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรค่ะพร้อมบอกว่าเมื่อวานก็ไปดูงานกรุงเทพกลางแปลงเพราะหลังจากเสร็จสิ้นงานพระราชพิธีแล้วก็ไปตรวจเยี่ยมน้ำท่วมที่ซอยนาคนิวาส48 แยก 18 เพราะว่ามีประชาชนแจ้งมาผ่านทางทัฟฟี่ฟรองดูประมาณ60 รายก็ลงพื้นที่ไป ตรวจสอบค่ะโดยผู้ว่ากทมก็พูดถึงกรณีที่เมื่อวานเจอผู้ป่วยฝีดาษลิงรายแรกในพื้นที่กรุงเทพมหานครจากข้อมูลของวชิรพยาบาลนะคะที่บอกว่าผู้ป่วยรายนี้ไปสัมผัสกับคนในบ้านเจ้าหน้าที่ก็ทำการแยกตัวคนในบ้านและก็ผู้ป่วยรายนี้ไปกักตัวเรียบร้อยแล้วขอประชาชนอย่าตื่นตระหนกนะคะโรคนี้ไม่ได้ติดต่อกันง่ายเหมือนกับโควิดเพราะว่าฝีดาษลิงติดต่อทางการสัมผัสอาการที่เป็นตุ่มพุพองและก็หาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นอกจากนี้ผู้ว่ากทมพูดถึงกรณีวันเสาร์ที่30กรกฎาคมนี้ค่ะน้องๆนักเรียนวงโยธวาทิตจากจังหวัดนครราชสีมาจะเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครเพื่อประชันวงโยธวาทิตกับทีมโรงเรียนในกรุงเทพวันที่31กรกฎาคมโดยผู้ว่าชัชชาติก็จะพาไปเที่ยวโอเชียนเวิลด์ที่สยามพารากอนและเป็นตัวแทนคนกรุงเทพค่ะพาน้องๆวงโยธวาทิตจากนครราชสีมาชมเมืองด้วยทางนี้ทราบมาว่าจะมีประชาชนจากจังหวัดนครราชสีมานั่งรถมาให้กำลังใจก็ถือว่าเป็นสิ่งดีค่ะที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจากการเข้ามาท่องเที่ยวของพี่น้องชาวโคราชผู้ว่ากทมนะคะยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าทุกวันนี้หลายฝ่ายพยายามที่จะทำเมืองให้ดีขึ้นเพื่อคนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปที่จะต้องใช้เมืองต่อจากเราถ้าส่งเมืองที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดีน้องๆลูกๆหลานๆเยาวชนก็จะมีความหวังกับเมืองเมืองนี้ที่จะเดินก้าวไปข้างหน้าต่อไปมีคุณภาพชีวิตที่ดีเมืองมีโอกาสให้กับทุกคนสร้างงานสร้างสรรค์ได้เป็นเมืองที่ไม่ทะเลาะกันคุยกันด้วยเหตุผลเมืองไทยมีสิ่งดีเยอะที่ผ่านมาก็ร่วมมือกันในหลายๆด้านหาจุดร่วมดนตรีและศิลปะให้ได้ต่อกันที่ประเด็นทางเศรษฐกิจค่ะอสังหาริมทรัพย์ชี้นะคะโควิด -19 ฉุดเศรษฐกิจกระทบทั้งยอดจองและยอดซื้อขณะประชาชนกู้แบงค์ไม่ผ่านคาดครึ่งปีหลังสถานการณ์จะดีขึ้นท่องเที่ยวเข้ามาหนุนนายอาทิตย์พีชานนท์รองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยในฐานะนายกกิตติมศักดิ์สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะว่าจากสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจไทยที่ย่ำแย่จากผลกระทบของโควิด -19 ก็ส่งผลกระทบต่อยอดจองและยอดซื้ออสังหาริมทรัพย์ในช่วงครึ่งปีแรกอยู่บ้างเนื่องจากกำลังซื้อในบางกลุ่มหดตัวลงไปทำให้สินค้าคงเหลือสะสมอยู่ในตลาดปริมาณมากพอสมควรค่ะอย่างเช่นคอนโดมิเนียมรวมถึงกลุ่มผู้ซื้อนะคะซึ่งในอนาคตมี4กลุ่มแต่ตอนนี้ลดลงเหลือแค่กลุ่มเดียวค่ะส่วนคนที่ซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองก็ติดปัญหาเรื่องของการกู้ธนาคารไม่ผ่านแต่ก็โชคดีที่โครงการใหม่ๆไม่ออกมาสู่ตลาดมากทำให้ไม่เกิดความกังวลใจมากนักอย่างไรก็ตามนะคะนายอาทิตย์คาดการณ์ว่าสถานการณ์อสังหาริมทรัพย์ในช่วงครึ่งปีหลังจะดีขึ้นค่ะเพราะภาคการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาฟื้นตัวแล้วทำให้เกิดการจ้างงานและเกิดการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจที่มากขึ้นด้วยค่ะดูสถานการณ์น้ำกันค่ะน้ำเหนือมาแล้วค่ะเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำเพิ่มกระทบอยุธยาแล้ว2อำเภอปภ.พร้อมกับหน่วยงานท้องถิ่นเร่งเข้าให้การช่วยเหลือนายกฤษแก้วทองหลางหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะถึงสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่โดยบอกว่าจากการระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ทางจังหวัดเป็นพื้นที่รับน้ำและได้รับผลกระทบไป2อำเภอค่ะคืออำเภอเสนาประชาชนได้รับผลกระทบ5ตำบล15หมู่บ้าน265ครัวเรือนพื้นที่ทางการเกษตรก็คือนาข้าวได้รับความเสียหายไปประมาณ 165 ไร่อำเภอผักไห่ประชาชนได้รับผลกระทบ2ตำบล2หมู่บ้าน15ครัวเรือนพื้นที่ทางการเกษตรก็คือนาข้าวได้รับความเสียหายประมาณ20ไร่โดยทางปภ.ก็ประสานความช่วยเหลือกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องค่ะหน่วยทหารอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงสำรวจความเสียหายและก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบในเบื้องต้นแล้วในขณะที่ประเทศไทยตอนนี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะคะในบางพื้นที่ก็ฝนตกหนักบางแห่งที่ภาคตะวันออกกับภาคใต้กรุงเทพวันนี้มีฝน60%ของพื้นที่ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมภาคเหนือในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ลักษณะเช่นนี้ค่ะประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งที่ภาคตะวันออกกับภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยกรุงเทพมหานครปริมณฑลค่ะวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNN Breaking News